เงินจริงเล่นง่ายแค่นี้เจอแค่2อย่างเข้าไปคนก็อยากจะเล่นแล้วไม่โกงแต่คนไม่รู้ไงว่าต่อให้เขาไม่โกงคุณก็แพ้เขาอยู่ดี เคยเล่นสล็อต ที่ต่างประเทศเล่นแล้วก็แบบแป๊บเดียวติดเลยนะแบบมันมากเลยอ่ะก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับพวกเอ้ยทำไมคนเรามันถึงติดการพนันขึ้นมาผมศึกษาเองมาน่าจะ 3-4 ปีแล้วพอมันกระแสมาปุ๊บผมก็เข้าไปในกลุ่มแบบ Facebook Page นะครับเลิกบาคาร่าการพนันออนไลน์แล้วผมก็ไปอ่านคอมเมนต์พอเห็นคนไทย suffer ทรมานมากๆผมก็โอ้โหไม่ไหวเลยเว้ยคือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ชอบช่วยเหลือคนเป็นโค้ชนะผมไปช่วยน้องคนหนึ่งที่เขาตกงานมาเยอะมากน้องคนนี้วันหนึ่งโทรหาเอ้ยโค้ชเกียงผมหางานได้ละแต่มันเป็นงานเทาๆนะผมคิดอยู่ในใจว่าเป็นการพนันออนไลน์หรือเปล่าเขาบอกใช่ถูกต้องผมว่าเฮ้ยอย่างนี้น้องช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าการพนันออนไลน์ที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเขาก็เปิดใจเล่าให้ผมฟังหมดเลยน้องเนี่ยไปเจอเคสแรงๆที่คนหมดตัวเพราะยังไงบ้างอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขียนให้ผมผมก็เลยเอาไปแชร์ในกลุ่มนั่นคือจุดเริ่มต้นแรก มีการพนันออนไลน์ก็เพราะว่าคาสิโนเนี่ยเขาเห็นว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจของเขาโมเดลของมันคือธุรกิจเลยครับอันนี้ผมพูดไปบางคนก็จะเกิดความโลภนะเปิดปุ๊บหาตังค์ได้ทันทีเดือนละ 50,000 เลยกำไรเลยเดือนที่2เปิดมาได้เดือนละแสนเลย ทำเก่งๆได้เดือนละ 3-4 แสนโอ้โหแล้ว มันมีแต่กำไรอย่างเดียวไม่รู้จักคำว่าขาดทุนนะแล้วไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องตุนสต็อกไม่ต้องมีเครื่องจักรไม่ต้องซื้อที่ดินอะไรมีห้องเล็กๆคอมพิวเตอร์ไม่กี่ตัวจบ แต่ละปีเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยคนเล่นพนันมากขึ้นปีละ 700,000 คนซึ่งมันน่าวิตกตรงที่ว่าภายในปี 2 ปีนี้เราจะเห็นโฆษณาตามมือถือตาม Facebook ขึ้นมาเยอะมากเลยเพราะว่าการพนันออนไลน์เขายิง ad เขาใช้เทคโนโลยีเนี่ยไปหากลุ่มเป้าหมายแบบล้ำหน้ามากเลยครับเขาใช้ทุนนิดนึงแต่เขาสามารถจะหารายชื่อได้วันละ 300,000 คน โดยใช้แอปตัวหนึ่งเช่ามาเดือนหนึ่งแค่ 3-4 พันบาทแต่ว่าเขาสามารถจะเกี่ยวได้เลยเช่นเขาพิมพ์คำว่าแมนยูเข้าไปเชลซีเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นรายชื่อมาให้เขาเยอะมากเลยทั้งโปรไฟล์ทั้งอีเมลแบบมหาศาลเลย เว็บไซต์อย่างเดียวก็เข้าไปประมาณ 300,000 เว็บครับตอนนี้เท่าที่ตัวเลขมีอยู่เนี่ยเยาวชนก็เล่นกันอยู่น่าจะ 4-5 ล้านคนอ่ะคนที่กลุ่มเป้าหมายที่เล่นมากที่สุดเนี่ยก็คือระหว่าง 20 ถึง 45 เท่าที่ผมรู้นะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเล่นเท่าๆกันแล้วตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ออนไลน์ผู้ชายนี่ก็เล่นบอลเยอะเล่นบาคาร่าเยอะตอนนี้ผู้หญิงไทยจะชอบเล่นสล็อตจะติดกันเยอะแล้วมันมีพวกโปรแกรมสล็อตที่ไว้สำหรับ target กลุ่มผู้หญิงโดยเฉพาะด้วยมันจะเอาลูกแฟชั่นลูกรองเท้าลูกกระเป๋าสวยๆอย่างเงี้ยมาล่อจูงใจผู้หญิง ง่ายแบบหมูมากเลย login เข้าไป2 นาทีก็เล่นได้เลยวิธีการที่เขาทำให้คนเราติดเนี่ยคือเขาจะเน้นโฆษณาบ่อยๆว่าได้เงินจริงเล่นง่ายแค่นี้เจอแค่2อย่างเข้าไปคนก็อยากจะเล่นแล้วไม่โกงแต่คนไม่รู้ไงว่าต่อให้เขาไม่โกงคุณก็แพ้เขาอยู่ดีเช่นว่าเล่นสล็อตเนี่ยหรือว่ายิงปลาเนี่ยตึ๊ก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 พวกเนี้ยมันถูกล็อกมาแล้วว่าเขาจะโปรแกรมมันจะถูกเขียนมาว่าเขาจะให้คุณกำไร100 เขาจะให้คุณเสียตังค์10 บาททุก100 บาทอย่างเช่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเขียนโปรแกรมมาแบบว่าโอเคคุณนี้คุณเพิ่งมาสมัคร user ใหม่กับผมนะผมจะพิมพ์เข้าไปเลย new user ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะทำงานของมันช่วงแรกๆเนี่ยเข้าไปเล่นนะแทงมั่วๆแตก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 กำไรแบบโอ้โหเป็นพันๆเป็น10เท่ากันหมดเลยอะแต่พอคุณเข้ามาหลายๆครั้งเนี่ยโปรแกรมมันจะเริ่มทำงานแล้วให้คุณเริ่มมีได้มีเสียแล้วคุณก็ค่อยๆเสียเสียเสียจนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเสียเยอะมากอะแล้วโปรแกรมมันจะบอกเฮ้ยตอนนี้เสียเยอะต้องให้เขามีกำไรหน่อยนึงมันจะให้คุณกำไรชื่นใจนิดนึงเพื่อให้คุณน่ะเล่นต่อไปเรื่อยๆการพนันเนี่ยมันไม่มีใครทำนายอนาคตได้ว่าบอลคู่ไหนจะชนะหรือไพ่มันจะออกอะไรแต่ว่ามันเป็นการที่มโนขึ้นมาเองครับโดยที่เจ้าคาสิโนเนี่ยก็ไปจ้างคนมาโฆษณาว่าเนี่ยมันมีสูตรนะพี่นะแล้วแบบสูตรอะไรมันก็แบบเขียนขึ้นมามั่วๆครับแต่พอคนแทงไปมันถูกทีนึงคนก็โอ้โห ชื่นใจนะเฮ้ยมันเรียกว่าโรคติดการพนันคือแทง10 ครั้งถูกแค่2 ครั้งอ่ะมันจะจำ2 ครั้งนั่นแหละเฮ้ยใช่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 แต่เจ้า8 ครั้งที่มันผิดเนี่ยมันจะลืมไปเลยคือบ่อนได้เปรียบทางด้านจิตวิทยา เพราะตอนที่คนเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะหัวร้อนและยิ่งแบบมีเรียกว่าผีเฉียดคือเฉียดเกือบจะถูกแล้วเนี่ยแบบเราออก8มันออก9มันจะแบบจี๊ดขึ้นสมองมากเลยฉันต้องอัดเข้าไปอีกฉันต้องเล่นให้อีกไม่งั้นนอนไม่หลับอย่างเงี้ยด้วยความที่หัวร้อนและเป็นอารมณ์เนี่ยมันก็จะแพ้ทางไปเรื่อยๆแล้วก็คือ ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยมันหอมหวานผู้เล่นเนี่ยจะไม่สามารถจะหยุดเล่นได้เพราะเขาติดการพนัน ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาต้องการให้คุณได้เพื่อคุณจะได้สัมผัสความสุขจากเงินฟรีๆอันนี้มันเป็นกับดักอันแรกเลยที่เขาต้องการให้คุณเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะหลวมตัวแล้วคุณก็จะตรรกะเริ่มเพี้ยนแล้วเฮ้ยเงินฟรีมีไว้ไม่ต้องทำงานลาออกจากงานมาเป็นอาชีพประจำก็เข้าทางก็เลย คนที่ติดพนันเนี่ยหนึ่งอ่ะคุณจำเฉพาะที่คุณชนะได้แพ้คุณจำไม่ได้คุณซื้อหวยอ่ะซื้อมาปีนึงอ่ะถูกครั้งหนึ่งคุณจำได้ครั้งเดียวแต่ครั้งที่เสียคุณก็ลืมไปละอันที่สองคือคนเราเนี่ยพี่ว่าเราตัดสินใจเนี่ยจากอารมณ์หรือจากเหตุผล มนุษย์เราทำเพราะอารมณ์ไม่ได้ทำเพราะเหตุผล เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลมันรู้แหละเล่นการพนันไม่ดีแต่พอมันเห็นไพ่เนี่ยเอ้ย มันน่าจะได้เงินนะมันถูกยั่วยวนแล้วอะ ด้วยความที่มันเคยชนะมาก่อนมีความสุขมาก่อนอารมณ์มันไปแล้วมันก็ใส่ใส่ใส่แล้วหยุดตัวเองไม่อยู่แล้วเขาบอกว่าโรคการพนันเนี่ยนะคุณสามารถเลือกที่จะเล่นไม่เล่นได้แค่ตาแรก หลังจากคุณแทงเข้าไปตาแรกนะโรคติดการพนันมันจะบังคับให้คุณเล่นไปจนหยุดไม่ได้แล้ว ด้วยความที่มันเป็นเรื่องทางจิตวิทยามันไม่สามารถจะแบบเอ้ยเธอตัวร้อนเธอกินยาหายโรคติดการพนันไม่มียารักษาอาจจะมียาที่ทำให้อารมณ์คุณน่ะนิ่งมากขึ้นอย่างแรกเนี่ยคือคนที่ติดการพนันจะไม่ยอมรับว่าตัวเองติดการพนันอันนี้คือด่านที่มันยากที่สุดเราอาจจะแนะนำเขาให้คำปรึกษาพาเขาไปหาหมอหักเงินเขาแต่สุดท้ายอยู่ที่ตัวเขาเองว่าเขาอะอยากจะรับการรักษาไหมคุณต้องไปทำ questionnaire แบบทดสอบว่าคุณเป็นโรคติดการพนันไหมก็จะมีคำถามอยู่ 10-20 ข้อที่คุณต้องไป checklist ดูพอแล้วเกิดคุณยอมรับเนี่ยคุณก็ทำการรักษา อันที่สองคือคุณต้องปรับเคมีในสมองคุณด้วยเพราะคุณเบลอเวลาเล่นเนี่ยมันหมกมุ่นโฟกัสลุ้นมานานเนี่ยเฮ้ยเคมีมันเหมือนกับซึมเศร้าอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้กันมันสองส่วน โดยสถิติเนี่ยคนเรากว่าจะเลิกได้เนี่ยต้องหวนกลับไปถึง 7 ครั้งเลยนะ แล้วโดยเฉพาะตอนนี้กลุ่มเป้าหมายใหม่ของคาสิโนออนไลน์ก็คือเยาวชนครับ ถ้าเกิดคุณโลภเมื่อไหร่นะ คุณอยากจะเล่นเมื่อไหร่คุณเสร็จเขา เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเข้าไปใน Facebook Page กลุ่มที่หนึ่งชื่อว่าเลิกบาคาร่าเว้นวรรค การพนันออนไลน์ คุณจะต้องไปอ่านเรื่องราวของคนที่เขาอะไปเสียเงินเพราะการพนันมา คนกลุ่มนี้เขาจะบอกความจริงกับคุณ มันจะเป็นแหล่ง resource ข้อมูลอะในการที่ทำให้คุณเนี่ยได้ประกอบการตัดสินใจ การพนันที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ มันไม่ใช่บาคาร่า มันไม่สล็อต แต่มันคือจิตใจ คือความโลภของเราเอง และกฎของการเลิกเล่นการพนันออนไลน์ คือห้ามเสียดายทุน ห้ามเสียดายเวลา วิธีการชนะคาสิโนออนไลน์มีแค่วิธีเดียว ก็คืออย่าไปชนะมัน ยอมแพ้มัน